สวัสดีค่ะเด็กที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับ Teacher อิงนะคะ Teacher อิงจะพาเด็กๆนะคะ มาทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องถุงวิเศษค่ะ เอามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ถุงใสหรือว่าถุงใส่แกงร้อนนะคะสองดินสอนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเด็กๆนะคะ จะต้องหล่อดินสอให้แหลมนะคะสามนะคะกะละมังนะคะสี่นะคะ หนังยางนะคะ แล้วก็ห้าสุดท้ายก็คือน้ำของเรานั่นเองนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เรานะคะจะเทน้ำนะคะใส่ลงไปนะคะ ปริมาณที่ต้องการนะคะ ตามที่นักเรียนต้องการเลยนะคะ เทน้ำใส่ลงไป จากนั้นนะคะ เรานะคะจะมัดถุงพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ มัดปากถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะได้ถุงน้ำแบบนี้นะคะ เราจะมาทำการทดลองนะคะ ว่าเมื่อเราแทงดินสอทะลุผ่านถุงพลาสติกแล้วน้ำจะรั่วไหลออกมาไหมนะคะ อ่านะคะ เมื่อเราแทงดินสอทะลุผ่านทั้งสองด้านไปแล้วนะคะ เราจะพบว่าน้ำนะคะ ไม่รั่วไหลออกมานะคะอ่าเด็กๆนะคะค่อยๆแทงดินสอเข้าไปนะคะ นะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าน้ำนะคะไม่ไหลออกมานะคะ เด็กๆนะคะ สามารถที่จะ ทำการทดลองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ หลักการทางวิทยาศาสตร์ได้อธิบายไว้ว่า วัสดุบางชนิดนะคะ เช่นถุงพลาสติกสามารถที่จะยืดออกได้เล็กน้อย ผิวถุงถูกขึงให้ตรึงจากน้ำที่อยู่ในถุง เมื่อเราแทงดินสอ ปลายแหลมจะกดผิวถุงยืดออกเล็กน้อย แล้วเจาะผ่านผิวถุงทะลุเป็นรูเล็กๆนั่นเอง ผิวถุงรอบรูจะยืดออกเมื่อดันแท่นดินสอผ่านไป และถุงจะทำการรัดดินสอไม่ให้น้ำไหลออกมานั่นเองค่ะ